อ้าวเหรอ
Hello Good morning
Good morning หมายความว่าไง
แปลว่าสวัสดียามเช้า
พี่เมง
ฝรั่งนะเต
ฝรั่ง
ไม่ได้เรียนเลยไม่แปลไม่
พ่อใหญ่แสวงเขาบอกว่าให้ฝึกพูดไว้หน่อย เผื่อลูกเขยฝรั่งมา
กูสมา
กินกาแฟไหม กาแฟสักแก้วไหม
ขอบคุณมากเลยเพราะว่าทานไม่ได้
กินกาแฟ
หมายความสวัสดีเลย
Good morning แปลว่าสวัสดีวันเช้า
เราก็ไม่รู้คำศัพท์มันแปลว่า
เดี๋ยวเรียนกันวันละคำ ถ้าตอนกลางวันขึ้นตาลก็เรียกว่า Good
Afternoon after
afternoon ถ้าตอนกลางวันเรียก Good afternoon
สวัสดีตอนกลางวัน
สวัสดีตอนเที่ยง
โอ้ไม่ได้แน่
พี่เหม่งวางไม่ได้แน่ ลืม ขึ้นไปถึงปลายตาลก็ลืมแล้ว
หมดแน่
โอ้ย
ภาษามันยาก
ภาษามันยากว่าซัน นู่นนะคะ
ผมว่าภาษาเมืองเพชรยากกว่านะ
โอ้ไม่ยากอ่ะแต่ว่ามันยากที่ว่าเราฟังไม่ออก มันแปลมันพูดแบบเดียวกันแต่มันแปลไปคนละอย่าง อ้าว
เวลา
ไม่เอาเอาใหม่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันแหละ
เอาใหม่
เอาใหม่ มันกลับกันนะไม่เอาเอาใหม่
Again Again
มันกลับกันเสีย
อ๋อเอาใหม่คือไม่เอา
ลงเปล่า
ฮะ ไม่มีของเลย เอา ทำงานฟรีงั้นก็มากินกาแฟดีกว่างั้นนะ
ลงเปล่าไม่มีแฝง
ลงมาแล้วพี่เน่ง
แล้วเธอขึ้นไปทำไมอ่ะขึ้นไปทำไม
ไปได้ตอนเย็นแหละ
อ๋อขึ้นไปแขวนใช่ปะ
เอา กล่องอ๋อเอาไปแขวนรองไว้
คือ
ตอนเย็นเราก็ขึ้นไปแขวน ไปเราก็ไปแขวน
ตอนเช้าก็เอาไปเอา
เช้าที่เราแขวนไว้แล้วก็เอาลง
ลง
ทุกวันดิเมื่อวานไม่ได้เอาขึ้นไปแขวนน่ะ วันนี้ขึ้นฟรี
วันนี้ขึ้นฟรี
คืออาชีพขึ้นตาลอย่างของพี่เม่งเนี่ยนะครับ เขาจะต้องเวลาเขาต้องเป๊ะมากนะ แล้วก็ ไปไหนลำบากเหมือนกัน ไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่า ตาลเนี่ยถ้าเขาไปนวดไว้เสร็จใช่ไหม แล้วเขาไปปาดไว้ นะฮะ ถ้าปาดเสร็จแล้ว ไม่ได้เอากระบอกขึ้นไปรองไว้ ทั้งคืน หรือว่าทั้งวัน มันก็จะหยดทิ้งลงพื้น หยดทิ้งแล้วก็ไม่ได้อะไร ก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ อย่างเมื่อวานนี้แก มีภารกิจใช่ไหมฮะ สำคัญ ปรากฏว่า ถ้าจะขึ้นเอาไอ้กระบอกไปรองน้ำตาลไว้เนี่ย มันก็ไม่ทัน พอไม่ทันเสร็จแกก็ ต้องไปงานก็มันก็หยดทิ้งเช้าวันนี้ก็บอกว่าขึ้นฟรี เพราะว่าต้องขึ้นเอากระบอกไปรองแล้วก็รออีกทีก็ตอนเย็น
อืม
เขาจะเย็นเสร็จก็เอากระบอกใหม่ไปเปลี่ยนกระบอกเก่า
อืม
นะฮะ กระบอกใหม่เปลี่ยนกระบอกเก่าแล้วไอ้กระบอกใหม่ก็เอาลงมาทำตอนเย็นกระบอกเก่า
เอามาต้มใช่ไหม
ไอ้กระบอกเก่าเอาลงมาทำตอนเย็นแล้วกระบอกใหม่เนี่ยพรุ่งนี้เช้า
อืม
เขาก็จะเป็นวนรอบ สองรอบอะสองรอบอะ
อืม
เวลาถือกระบอกเนี่ยกระบอกนี้ขึ้นไปปุ๊บนะ ไว้จนกระทั่งเย็นปั๊บกระบอก ใหม่ต้องไปสวมแทนแล้วเอากระบอกเก่าลงมา
อืม อืม
เคี่ยว ก็จะวนลูปแบบนี้ ถ้าทำอันไหนไม่ทันก็จะ เริ่มใหม่ อะไรประมาณนั้นนี่คืออาชีพขึ้นตาลเป็นที่มาของตาลโตนดเรานะฮะ
อืม
ยังล่ะพ่อใหญ่แหวง เป็นยังไงอ่ะ ฮะ
มาส่องอะไรตา เห็นที่นอนลูกไหมน่ะเตียงกว้างมากเลย
ไอ้เพชรจัดเตียงมาซะ ไม่รู้เรื่องเลย
5 ฟุต
5 ฟุตมั้ง
6 ฟุตได้มั้ง
ที่มีใจสีดำงามแบบคมคำเป็นสาวดำใจดี ทนแดดทนฝนสีนี้ทนทานจัง ฟ้ารงฟ้ารังก็ยังติดใจในสี เกรดมาตรฐานสีนี้ทนทานดี ยุคเขาฮิตติดสีดูให้ดีก็แล้วกัน แต่สีผิวฉันขอรับประกันว่า
เดี๋ยวเก็บผักหน่อยนะคะ
โอ้ยละพี่ชายเอ้ยโอ้ยละพี่ชายเอ้ยไปเป็นเคย
กินผักสดๆจากสวน
ทางบ้านอีสานทำแม่นจำเจ้าเมือง LA
ดี นี่ก้านใหญ่นี่ใหญ่
ทินอีน้องน้องนี่บุญอยู่บ่ไกล
ใหญ่มาก
สนใจบ่น้อยพี่ สนใจบ่น้อยพี่สาวแดนน้องฮีบ่มีหลายใจ เชื่อ
ผัก
รักเกิดจากใจ
กำใหญ่เลย
เชื่อ รักเกิดจากใจน้องแต่กายหัวใจขาวผ่องได้เป็นคู่ครอง
เอาผักไปกินหน่อยไหมพี่นุ เหรอ แช่ไว้สักแป๊บก่อนนะฮะ
ให้ท่วมเลยฟอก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 
คือ ผักเรามันสะอาดมันไม่มี สารเคมีอะไรก็ล้างแค่ไม่ให้มีดินก็พอแล้วครับ สะอาดมาก อันนี้แหละคือสุขภาพ
นี่ไงที่มันออกมาเห็นไหมเนี่ย ฝุ่นดินนี่แหละ
จริงเหรอเพชร เอาจริงดิ เฮ้ยไม่ก่อนพี่ไม่เคยได้ยินตัวเองกลเลย โอ้ยอย่ามาว่าว่ากลบ่กลดอก
น้ำหนึ่งก่อนเพราะว่าดูแล้วฝุ่นมันเยอะอยู่ต้องล้างสองน้ำอู้ดูพี่โจ้
ธรรมดา
มันต้องล้างให้ดีต้องล้างให้ดีเอาอีกเอาอีก
ฝุ่นผักก็ธรรมดา
เอามาอีกเอามาอีก
โอ้ยก็กินฝุ่นเข้าไปบ้างเถอะ
<laughs>
สุขภาพมันก็จะได้มีภูมิต้านทาน
เอาอีกน้ำนะ
สะอาดมากไม่มีภูมิต้านทานเด้อจะบอกให้เด้อ
มันเป็นปุ๋ยคอกต้องฝุ่นเยอะๆ
แม่นบอกพ่อใหญ่แหวง
ไปพุ่นแล้วพ่อใหญ่แหวง
ไปใส่อะ ไปใส่พ่อใหญ่แหวง หายากิน
ยาก่อนอาหารไง
หายาก่อนอาหาร ผักสดๆจากไร่จากสวน
ยาย งามในผักเนี่ยงามเด้ อันนี้ลูกชายคนโตปลูกไว้นะ
พี่พรพี่พร
พี่พร
ส่วนลูกชายคนเล็กมีหน้าที่เก็บ
ไม่ดีหวาน
อันนี้ทำอะไรจ๊ะ
จะตำน้ำพริกแจ่วตอน
ยี่ห้อไหม
แล้วอันนี้อะคะ
อันนี้จะลวกวุ้นเส้นเลยเพราะมันเป็นวุ้นเส้นแห้งก็เลยว่าจะ ลวกแล้วก็ผัด
ผมลองจะหวานจริง แม่เก็บต้นไหน
ลวกวุ้นเส้น
ตอนเนี้ย อ๋อ
ตัดวุ้นเส้นให้สั้นนิดนึง ให้สั้นนิดนึง โอ้ เดี๋ยวดู อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ ประหยัดเวลาก็คือใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลย
ได้ไม่ต้องเฝ้า
อันนี้เป็นอะไรบ้างนะ
ไส้กรอกเนื้อกับแหนมเนื้อ
อืม ยังไม่สุกเอานี้พริก
พริกอีกที ฮะ ข้าวหุงแต่เมื่อคืนอ่ะ
ข้าวมีอยู่
กินเลยอ่ะ ดูดิ หืม
บูดบ่
พูดไหมพี่รันทำไมกินบูด อุ้ยถ้าบูดแต่ตายเลยเต็มหม้อเลย
มันบูดตัวแทรกอันขาวเนี่ย ข้าวขาวปกหน้าเนี่ย
โอ้ย
เป็นยังล่ะตา
กลัวมันล่ม
อ๋อจะเข็นรถกลัวรถล้ม
เข็นรถเขาไปล้มนะ
แต่แปลว่าไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหม
ก็มั่นใจอยู่แต่ว่าห่างยันเรื่องมันล่มนะเอียง
<laughs> มั่นใจแต่ยันมันล้ม
มันเคยเสร็จแล้ว
คือมันเอียงเหรอพ่อ
มันเอียงเสร็จแล้ว
เคยขับแล้วมันเอียงขวาใช่ไหมหรือเอียงซ้าย
เอียงซ้ายไปแท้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 ล่มเลย
อ๋อเอียงซ้ายใช่ไหม เคยล้มมาแล้วแล้วโดนลูกดุ
เล่นลูกดู
<laughs>
ทีนี้จะรักษาไว้ไม่ให้ดุ
หมอเขาบอกให้รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะตาติ
ว่า เอาผักมากินกับอย่างนอนนี่นอน
เอาน้ำพริกเยอะแยะเลยเจ้าตอนก็มีเจ้าบองก็มี เยอะแยะมีปลาทูทอด
มันกินได้บ่ล่ะผักกันเนี่ย
ลองเคี้ยวใบมันดูพ่อก้านถ้ามันแข็งก็เอาไว้ ต้มให้คนแก่หน่อย
อ๋อเหรอ
ทำไมมากินนี่ไง
แม่เขาฟันดีเขากินได้
เอามันต้องเป็นผักกันนั่นแต่ว่ายังกินได้
ผักอันใด เสาไฟฟ้าเด้อเป็นเบรกอ่ะ
โอ้ยขี่ได้
หนึ่งรอบเลย
เอาพี่ตุ๊กมาแล้ว พี่ตุ๊กกาแฟเย็นหมดแล้ว ไม่ ทำกาแฟไว้รอ
เย็นเลย
เย็นละเดี๋ยวใส่น้ำแข็งเลยละกัน <laughs> ทำไมมาช้าจังเลยวันนี้ อ๋อปลูกต้นไม้อยู่
ไปไหนตะลิน มันก็แดดอีกสิ
เดี๋ยวก็ย้ายไปเรื่อยพ่อก็ย้ายทุกวันย้ายทุกชั่วโมง
อ่ะพี่โจขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนเนี่ย
เก็บเข้าร่มเฉย
อ๋อนึกจะไปร่อน
หัวเปียกหมดเลยร้อนใช่ไหม
ไม่ขุดหลุม
อ๋อ
ขุดหลุมเตรียมไว้ เดี๋ยวต้นไม้ลงสวัสดีครับแม่ก้อย
เขาก็ทำกาแฟไว้แต่เช้าเลย
โอ้โหรวยแต่เช้าเลยเนี่ย
นี
เขาให้ค่านั้น
่
อะไร
ถ้าป่วย
ค่าไปหาหมอ
อ๋อมีครับพี่ข้าไปหา
นี่
เอามีค่าไปหาหมอด้วยเหรอมีคนจ้างเหรอพ่อ
หมอด้วย
ก็ไปให้เขาไปเบิกเอาไง
อ๋อเขาจ้างพ่อไปหาหมอเท่าไหร่ดูดิ
นึก
1,500
จ้างพ่อไปหาหมอ1,500โอ้ว้าบ่แม่นหิวข่าวบ่น้าบาดนี้ทั้งนั้น
ว่ากินยาจะนั่นเนาะ
อ๋อกินยาตะนานแล้ว เอาลวกผักให้ยายก่อนไหม
เพชร ใช่แกงบ่ แกงร้อนใช่อันนั้นน่ะ
แกงว่าดี
โอ้ย
พี่เพชรต้องผัดวุ้นเส้นให้ยายแล้วแหละท่าทางจะไม่ทันละ แม่ใจเย็นนะแม่นะอีก5 นาทีทันไหม โอเค มักจะได้วุ้นเส้นเนี่ย
เพราะว่ามันแกงวุ้นเส้นที่รอก
ผัดพ่อผัดได้ไหม ทำวุ้นเส้นให้ไวเลยนะคะ
ให้10 นาที
ปลาทูก็กำลังจะสุกแล้วพ่อขอ5 นาที10 นาที
จะ5 นาทีจะแม่ครัวจะนั่นไหม
โอ้ยแม่ครัวนี่มือเป็นระวิงไงเนี่ย2 หัวเตา ถ้ามี4 มือก็จะทำทั้ง4 มือเลยนะเนี่ย
ใจเย็นลูกชายอย่าพูดความสิ
มู่อยู่นะเขาบอกเขากินยานานแล้ว
คนกรุงเทพกินข้าว4 โมงกัน
อันนี้แหนมเนื้อเหรอ
จ้ะ
สีจะเข้มหน่อยนะคะแหนมเนื้อ
คนบ้านนอกกิน2 โมง
อันนี้ไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่จ้ะ สีเนื้อมันจะเข้มหน่อย
จะไปคอยไปยังไปอยู่คนตรงนี้หมูนอนอยู่เก็บผ้าก็บุกลงไปนอนอยู่น้ำอยู่ มันถูกประมาณ
แต่ผมก็ชอบกระเบื้องนะมันก็เย็น แต่ปัญหาก็คือเวลาเราทาเปียกเสร็จแล้ว ถ้ามันรั่ว ปัญหาโลกแตกเลย
กลายเป็นปัญหาโลกแตก
ใช่นี่ดิ
อ้าวนี่กินกระเจียวตอนเนี่ยตาปลาหลดกระเจียวตอนเด้อบัดนี้
ว่าจะชวนไอ้สายรัด กินกาแฟที่มันก็ได้ที่รัด
ผักโอ้ยผักถาดไงโผดมาที่ไหน
ถาดใหญ่กินให้เมิด
มัน มาที่บ้าน
มันมีที่ว่าง
อ๋อแบ่งไหมแบ่งไหม
ไม่เป็นไร
แบ่งผักไหม
ไม่เป็นไรลงล็อกแล้ว
อ่ะ
พี่ตุ๊ก ตักข้าวอีกจานหนึ่ง
กาแฟอยู่กาแฟอยู่
ตักข้าว มาที่นี่ต้อง
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
ธรรมเนียมต้องกินข้าว เรามีธรรมเนียมต้องกินข้าว
<laughs> พี่หนูไม่กินละ
พี่นุเอาซะหน่อยไหม
เอาไส้กรอกไหมเอาแต่เป็นเนื้อเนาะ วันนี้เราทอดไส้กรอกเนื้อนะคะ สีเข้มๆนี่คือไส้กรอกเนื้อ
เดี๋ยวก่อนเมื่อวานนี้เลี้ยงเบียร์
โอ้สงสัยสีมักปลาหลดด้วยบานนี้คุณยายท้องนาค
โอ้ยปอกของมากแล้วนะพ่อใหญ่แหวงหากินยาก
ปลาหลดนี่หากินยาก ผักต้มให้แล้วนะตายำได้บ่
กินได้
ปลาหลดจิ้มเจ้าตอน แจ่วตอนแม่ทองนาค
นี่อะไรพี่โจ
ไส้กรอกเนื้อ
กินเนื้อไหมพี่ตุ๊กกินเนื้อไหม
วันนี้เป็นไส้กรอกเนื้อนะฮะ
แหนมเนื้อกับไส้กรอกเนื้อค่ะ
เนื้อได้ครับ
อ๋อนั่นแหนมเนื้อ
เนื้อกินเนื้อได้ใช่ไหม
กินได้ครับ
นั่นแหละลอง
แต่กินหมูก่อนครับ
วันนี้ตั้งอุณหภูมิเข้มไปหน่อยไหม
ใช่
แล้วอันนี้หมูวะ
เพชร
ไส้กรอกเนื้อหมดเลยไส้กรอกเนื้อ
ตั้งอุณหภูมิเข้มไปหน่อยไหมเนี่ย
ก็ไส้กรอกนะเอ้ย เนื้อมันจะ
ดูเกรียมไปนิดนึง
กรอบนอก
อ้าวนี่ของโปรดพี่ตุ๊ก
น้ำพริก
กรอบนอกนี่ไหม
กะปิแห้ง น้ำพริกนรกแมงดา เดี๋ยวขอนรกแมงดาวันนี้
นี่แหละของโปรดละ
พี่ตุ๊กเอาพริกเผาไหม
หรือเปล่าครับ
นี่ก็กินนรกแมงดา
เอามา เอามา พี่เปียนะ โอ้โหนี่ก็
ปลาให้ถามว่าจะกินพริกเผาไหม
อ่ะเอาพริกนรกแมงดาไหม
อันนี้ก็พริกเผา
พี่ตุ๊กกินแล้วเลย
อ๋อใช้ยากัน
เป็นน้ำพริกแบบผงนะคะแล้วก็นุ่มด้วยนะคะ
นรกแมงดา
ใช้ปลาช่อนทะเล แล้วก็ใช้แมงดาแท้เห็นหัวแมงดาไหม
นี่ น้ำพริกนรกแมงดา ของแท้
เราใส่ตู้เย็นไว้นะคะเราไม่มีสารกันบูด
ที่จริงเราต้องเปลี่ยนน้ำพริกนรกเป็นน้ำพริกสวรรค์
นะ
เขาเผ็ดไง
อ๋อเผ็ด
เขาเผ็ดถ้าสวรรค์มันจะหวาน
สวรรค์มันจะหวานหวาน
หวาน
อ๋อเลย
เขามีนะน้ำพริกสวรรค์น่ะแต่ว่ามันหวานไง
เอามีเลย เหมือนหมูสวรรค์นะ
อะไรอย่างนั้น
พี่นุ๊กกินแล้วหรือ
เยี่ยมปะ ผมต้องกินของแปลก
แม่เอาข้าวอีกไหมแม่
หอมแมงดาห่วยห่วย
แม่เอาข้าวสิ
แม่ข้างไหม อ้าว
เอาอีก
เติมข้าว
เติมข้าว
แสดงว่า
อร่อยอร่อย
แล้วข้าวไรเบอรี่อร่อยไหม ข้าวดำๆอย่างเงี้ยสุขภาพดีนะพ่อ
ไรเบอรี่กินได้นะแม่
แซ่บบ่เขาอย่างเลย มากบ่
ยำกุดๆนะ ยำกับแก๊บดี
อุ้ยแม่
คลุกกระเจียวต่อนคำใหญ่ๆเลยนะจ๊ะคุณยาย
น้ำพริกแมงดานี่อร่อยสุดๆเลย
อร่อยนะ รสชาติ แล้วก็จี๊ดจ๊าดดีนะ เติมอีกหน่อยครับ นรกแมงดา
เติมอีกหน่อยนี่คือจะหมดแล้วนะคะ
คลุกคลุกคลุกเข้าไป
ดูไม่ออกว่าอันไหนคือข้าวอันไหนคือน้ำพริกมันสีเดียวกัน
ข้าวสีเข้ม โอ้โห
เผ็ดไหมอ่ะพี่ตุ๊กน้ำพริกนรกอ่ะ
อร่อยกำลังสวยเลย
นี่ไง
กำลังดีใช่ไหม
คลุกอย่างนี้ได้เลยฮะเนี่ยคลุกข้าวอย่างนี้เลย
เป็นนรกก็จริงแต่ว่าไม่เผ็ดมากนะคะคลุกข้าวสวยได้ถ้าใครกินเผ็ดได้น้อยก็คลุกน้อยๆคลุกสัก3 เดือน6 เดือน
คนละคลุก
<laughs> คนละคลุกอ่ะ